อยู่หรือเปล่านี่นะครับ บทความนี้ที่เผยแพร่ผ่าน ไทยโพสต์ ดอท เน็ต นี่นะครับก็มีรายละเอียดโดยพูดถึงว่าทุกสังคมการเมืองเนี่ยจะมีกระบวนการคิดโดยรวมเป็นตัวกำกับการตัดสินใจทางการเมืองการปกครองต่างๆตั้งแต่เรื่องธรรมดาไปจนถึงเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเช่นสถาบันตามรัฐธรรมนูญ ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสถาบันกษัตริย์เป็นเรื่องหนึ่งที่อาจป้อนเข้าสู่กระบวนการคิดโดยรวมนี้ได้ ขึ้นอยู่กับว่าจะอาศัยกระบวนการแบบใดประชาชนหรือมวลชน นะ
อืม
คือ ประชาชนคือใครอาจารย์แก้วสรรก็อธิบาย เห็นพูดกันมากว่าประชาธิปไตยต้องปกครองโดยประชาชนในทางทฤษฎีนั้นประชาชนไม่ใช่คนเป็นๆแต่เป็นปวงชนที่ปรากฏตัวจากกระบวนการคิดและตัดสินใจทางการเมืองการปกครองที่ถือประโยชน์สูงสุดของคนจำนวนมากที่สุดเป็นสรณะ ในระบอบประชาธิปไตยก็จะมีหลักสี่หลักเป็นตัวกำกับกระบวนการนี้คือสิทธิเสรีภาพเสมอภาคและภราดรภาพแล้วก็ยกคำพูดของท่านพุทธทาสว่าการปกครองที่ถูกต้องถือประโยชน์ประชาชนเป็นใหญ่ถ้าถือเสียงประชาชนเป็นใหญ่ใครมากกว่าก็ทำอะไรได้หมดอย่างนี้ เรือหายแน่นะ
<laughs> ค่ะ
อ่าใช่ไหมครับ ท่านปฏิเสธเผด็จการจากหีบเลือกตั้งเอาไว้ชัดเจนคืออธิบายแนวคิดของท่านพุทธทาสที่มีการโค้ดกันเยอะนะครับ แล้วถามว่าสถาบันกษัตริย์อยู่ตรงไหนในระบอบนี้ ตอบอยู่ตรงภราดรภาพคือความสมานฉันท์ครับทุกประเทศต้องมีประมุขเป็นที่รวมของส่วนรวมอยู่เหนือความเป็นฝักเป็นฝ่ายในสภาหรือท้องถนน จะเป็นประธานาธิบดีที่เลือกตั้งกันทั้งประเทศหรือเป็นสถาบันกษัตริย์ก็ได้ ถามว่าสถาบันกษัตริย์นี้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ไหมตอบได้ครับแต่ต้องด้วยกระบวนการคิดของประชาชน คือต้องเสนอและตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผลว่าประชาชน ประโยชน์ของปวงชนอยู่ตรงนี้เช่นเศรษฐกิจโดยรวมไม่ดีก็ลดงบประมาณแผ่นดินในส่วนของสถาบันได้ ดึงกำลังทหารรักษาพระองค์เข้ามาอยู่ภายใต้กองทัพแห่งชาติเพื่อเพิ่มกำลังป้องกันประเทศโดยรวมได้ข่าวในพระสำนักก็ลดลงให้มีเท่าที่จำเป็น จะเห็นได้ว่าถ้ามีเหตุมีผลเป็นประโยชน์ต่อปวงชนคิดเปลี่ยนได้เสมอทั้งกฎระเบียบธรรมดาและกฎหมายทุกระดับนะครับ แต่ว่า วันนี้ ถามว่าถ้าชูป้ายว่ากษัตริย์เป็นขยะสังคมล่ะครับอันนี้ป้ายข้อความแบบนี้คุณผู้ชม มีการชูกันสนั่นหวั่นไหว
ค่ะ
แล้วเป็นป้ายหนึ่งที่แกนนำบางคนไปชูแล้วข้างหลังเป็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
อืมอืม
เด็กๆหลายคนไปชูตรงนี้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครพูดถึงในสถานีโทรทัศน์ใดๆ
ค่ะค่ะ
นะ อาจารย์บอกว่า ถ้าชูป้ายว่ากษัตริย์เป็นขยะสังคมผิดกฎหมาย
อืม
เพราะทำลายความเป็นประมุขของสถาบันส่วนรวมนะครับ แล้วถามว่าอะไรคือมวลชนมวลชนคือคนเป็นๆที่ถูกกลืนด้วยการจัดตั้งจนสิ้นคิดกลายเป็นมวลหนึ่งเดียวที่อยู่ใต้การครอบงำบงการของแกนนำ เขาจัดตั้งกันอย่างไร ตอบ ด้วยการปลูกฝังความจงเกลียดจงชังร่วมกันจนเกิดชีวิตหมู่ที่มีพลังต่อสู้อุทิศตน เพื่อความหมายและความหวังในชีวิตตามคัมภีร์ที่อธิบายคือมีทั้งมวลชนศาสนาชาตินิยมหรือเศรษฐกิจเช่นปฏิวัติฝรั่งเศสหรือคอมมิวนิสต์ นี่เป็นการสรุปอธิบายคำว่ามวลชน ตกลงคณะราษฎรหกสามก็เป็นมวลชนด้วยสิอย่างนั้น
อืม
อาจารย์บอกว่าดูอาการเป็นเช่นนั้น ขนาดคนในกระบวนการของเขาที่เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่พอเห็นโฆษกอ่านข่าวในพระราชสำนักเดินเข้ามาสั่งอาหาร ก็ยังไล่ตะเพิดออกนอกร้าน
ค่ะ
กรณีผู้สื่อข่าวสำนักข่าว
ของช่องสาม
อ่านข่าวราชสำนักเนี่ยนะครับเขาเขาเล่าให้ฟังนะครับ
ค่ะ
คือคือตอนนี้อาจารย์แก้วสรรในบทความที่สรุปเลยว่ามันมีความคิดอย่างชัดเจน ในการปฏิเสธประมุขที่เป็นกษัตริย์โดยสิ้นเชิงแล้วก็ยกรูปธรรมอย่างที่มช
อืม
ที่มีการเรียกร้องให้ถอดประติมากรรม
แสงเงา
แสงเงาของในหลวงรัชกาลที่เก้าอะไรทำนองนี้นะฮะอืม
ค่ะ โอ้คืออาจารย์ก็อาจารย์ก็ตอบว่าคือปากของเขาเนี่ยอาจจะบอกว่าปฏิรูปสถาบันกษัตริย์แต่เมื่อตัวตนชีวิตหมู่ของเขาคือความจงเกลียดจงชังสถาบันกษัตริย์แล้วภายใต้ชีวิตหมู่อย่างนี้เขาคิดปฏิรูปสถาบันด้วยเหตุด้วยผลคงไม่ได้แล้วล่ะ อันนี้อันนี้ชัดเจนมากเลยนะชัดเจนมากเหตุผลนานาที่เขาพูดออกมา
ชัดเจนเลย